สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย PBS ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 16:50 น.ครับ และศิลปินที่มาในวันนี้นะครับยังเป็นวัยรุ่นซึ่งศึกษาอยู่เลย น้องพลอยสุธิดาผู้แก้ว ซึ่งจะมาโชว์ฝีไม้ลายมือเกี่ยวกับภาพจิตรกรรมไทยให้เราได้ชมกัน
ซึ่งในวันนี้นะคะน้องพลอยค่ะเขาจะมาวาดภาพ1ใน10ทศชาติชาดกให้เราได้ชมกันด้วยค่ะพี่ชายเดียว
ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับน้องพลอยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ล้างเส้นรอแล้ว น้องพลอยแนะนำตัวนิดนึง
พลอยสุธิดาผู้แก้วค่ะ
โอเค แนะนำตัวจริงๆนะครับ
เรียนที่ไหนคะน้องพลอยเรียนที่ไหน
สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ค่ะ
อ๋อชั้นปีอะไรคะ
ปี3ค่ะเอกจิตรกรรมไทย
นี
ครับและทำไมถึงมีความสนใจในจิตรกรรมไทย
่
มาจากความตั้งใจและความชอบอันดับแรกเลยค่ะ
อ๋อ
ชื่นชอบมานานยัง
ชอบมานานแล้วค่ะตั้งแต่เรียนอยู่ปวช
คือน้อยคนนะคะแบบว่าวัยรุ่นสมัยนี้เนาะที่จะมาชอบวาดเส้นลายไทย
น้อยคนใช่
แล้วเวลาการวาดเส้นลายไทยกับวาดภาพธรรมดาเนี่ยมีความแตกต่างยังไงกันบ้างคะน้องพลอย
เส้นลายไทยก็คือ อาศัยความละเอียดอ่อนนะคะแล้วก็ความวิจิตรบรรจง
อืม
ในลายเส้นที่อ่อนช้อยอะ
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจนะครับคือเนื้อหาที่น้องพลอยจะวาดในวันนี้น้องพลอยจะวาดอะไรครับ
เป็นงานจิตรกรรมไทยอะค่ะลายเส้น
อืม
แล้วเนื้อหาล่ะครับ
เนื้อหาก็เกี่ยวกับพระพรหมทัตนะคะตอนเสด็จออกบวชหนึ่งในทศชาติชาดกอะค่ะ ก็คือภูริทัต
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลงมือเลยไหม
ค่ะ
น้องพลอยร่างภาพตามแบบลงบนแผ่นไม้ที่รองพื้นไว้ด้วยกระดาษสาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้มาแต่โบราณค่ะ
ทำไมไม่วาดบนเฟรมผ้าใบล่ะครับ
แผ่นไม้นี้เป็นเทคนิคโบราณนะคะ
อ๋อเป็นเทคนิคโบราณก่อนที่จะมาเป็นผ้าใบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเฟรมผ้าใบ
แล้วมีความแตกต่างไงคะ
ก็คือจะปูด้วยกระดาษสาญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ
ในการดูดซึมซับสีได้เร็วอะค่ะ
อืม
เมื่อร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องพลอยก็ใช้สีฝุ่นระบายพื้นหลังด้วยสีน้ำตาลและสีเขียวหลากหลายเฉดทับซ้อนกัน จนได้บรรยากาศใกล้เคียงกับภาพต้นแบบค่ะ จากนั้นระบายสีพุ่มไม้ด้วยสีเขียวหลายเฉดก่อนแต้มสีเข้มทับบริเวณพื้นหลังบางส่วน แทนเงาของภูเขาในระยะหลังค่ะ น้องพลอยระบายสีตัวละครในภาพด้วยสีโทนร้อนก่อนใช้พู่กันเบอร์0พิเศษตัดเส้นองค์ประกอบภาพจนทั่ว
น้องพลอยคะและอย่างลายเส้นที่เห็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแบบแต่ละเส้นนี่คือเล็กและละเอียดมากน้องพลอยต้องใช้พู่กันเบอร์ไหน
ถ้าเป็นตัดเส้นนะคะควรจะใช้เบอร์ศูนย์พิเศษอะค่ะก็คือเล็กมากเล็กกว่าศูนย์ธรรมดาค่ะ
ค่ะ คือเล็กที่สุดเลยใช่ไหมคะ
เล็กที่สุดแล้วค่ะ
แล้วมีการบังคับข้อมืออะไรแบบนี้ยากไหมคะ
ก็คืออย่ายกข้อมือค่ะ
คือแล้วถ้าสมมติว่าวาดอยู่แล้วยกขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนอะคะ
คือเส้นจะ ไม่เสมอกันนะคะ
อืม
อ๋อง่ายๆคือเส้นจะไม่พลิ้ว
ก็คือ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนพื้นล่างน้องพลอยระบายสีเหลืองและสีเขียวอ่อนผสานกันเป็นสีของใบไม้ ก่อนใช้พู่กันเล็กวาดเส้นทับบริเวณที่ระบายสีก่อนหน้าเป็นลำต้นและใบไม้ค่ะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะค้ะ
แล วโอ้โหขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
มีโชว์หน่อย
ฝีมือของน้องพลอยนะคะ
อืมทำไมถึงเลือกภาพนี้มีความรู้สึกอะไรหรือเปล่า
ภาพนี้อะคะ
ครับ
เนื้อหาโดยรวมก็คิดว่า ดูน้อยค่ะแล้วก็ไม่มากเกินไป
อืม อืม
สะดวกในการวาด
อืม
อ๋อแล้วอยากจะให้น้องพลอยอะค่ะฝากอะไรสักเล็กน้อยสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับว่าการวาดภาพลายไทยอะค่ะ
อืม
ก็คือคนที่จะ ภาพลายไทยเนี่ยเป็นภาพที่ยอมรับนะคะว่ายากแต่ต้องอาศัยความตั้งใจจริงอะค่ะในการ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำงานค่ะแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ
ค่ะ อื
อืมคือต้องฝึกแล้วก็จะได้มีความเชี่ยวชาญในการทำงานประเภทนี้วันนี้ต้องขอบคุณน้องพลอยมากเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ม ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหมสีฝุ่นทำไมต้องเขียนรูปจิตรกรรมฝาผนังของบ้านเรา สีฝุ่นเราใช้กันอย่างเดียว เราไม่รู้จักสีฝรั่งเราไม่รู้จักสีน้ำมัน เราไม่รู้จักสีอะคริลิกมันมาทีหลังลูกสีฝุ่นเนี่ยเป็นสีโบราณทางตะวันออกเราใช้สีฝุ่น อินเดียก็ใช้สีฝุ่นศรีลังกาก็ใช้สีฝุ่น จีนก็ใช้สีฝุ่น งานจิตรกรรมของเราในยุคสมัย อยุธยานั้น ได้นำสีฝุ่นจากจีนมาใช้ด้วย ดังนั้นจำเป็นต้องใช้สีฝุ่นเพราะโบราณในตะวันออกเราใช้สีฝุ่นหมด เราไม่รู้จักสีน้ำมัน เราไม่รู้จักสีอะคริลิกมันมาทีหลัง สีฝุ่นเรา อันดับหนึ่ง
พี่ชายเดียวคะเวลาพี่ชายเดียวนั่งรถเนี่ยเคยเห็นภาพที่เป็นรอยขีดขีดเขียนเขียนตามผนังกำแพงไหมคะ
มีเยอะแยะนี่ตามตู้โทรศัพท์สะพานลอยกำแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ว่ายังไม่ใช่สไตล์พี่นะพี่ก็ยังไม่ค่อยถูกใจซะทีเดียว
แต่วันนี้ค่ะกะทิจะพาพี่ชายเดียวไปดูเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็มีความหมายด้วยนะ
อืม ที่ไหนอ่ะ
ที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะกะทิก็พาทุกคนมาอยู่ที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครค่ะกะทิจะพาทุกคนไปดูศิลปะแนวร่วมสมัยแต่จะเป็นยังไงตามกะทิไปเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือศิลปะแนวร่วมสมัยนะคะ หรือว่า post graffiti นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นผลงานของศิลปินรุ่นใหม่ทั้ง 16 คนด้วยกันนะคะ ก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ
ผนังที่โค้งรับกับตัวอาคารทั้งสองชั้นนะคะ ถูกแต่งแต้มสีสันด้วยพลังของเส้นสี ที่มีความเป็นกราฟฟิตี้จากศิลปินแต่ละท่านค่ะ ซึ่งถ่ายทอดความเป็นตัวตนอย่างอิสระด้วยเทคนิคที่ถนัด โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ชมได้ซึมซับศิลปะและการตีความได้อย่างไม่มีข้อกำหนดค่ะ แต่ที่น่าสังเกตนะคะ คือศิลปินแต่ละคนต่างวาดภาพของตัวเอง ซึ่งมีความหมายแตกต่างกัน แต่จะเชื่อมโยงกันได้ยังไงล่ะคะ
ก็ คอนเซปต์จริงๆแล้วก็คือความหลากหลายใช่ไหมครับ เราไม่ต้องการอารมณ์เดียวกันมาอยู่ด้วยกัน
อื
ให้ความต่างแต่อยู่ด้วยกันได้
ม อ๋อค่ะ
พอการที่เรารวมเอางานมาแล้วก็มี compose ร่วมกันเนี่ย ก็คุยกันสบายๆ
อืม
เหมือนฟรีสไตล์ เฮ้ยมาคุยกันคนข้างๆอยากจะเล่นอะไรกับคนข้างๆ มันคือการ production กันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็น happening art มันไม่ต้องมา มีโครงสร้างว่า
อืม
fix โดยรวม
ค่ะ
นอกจากสีสเปรย์แล้วยังมีการ paint ด้วยสีอะคริลิกและสีพาสเทล รวมทั้งการสกรีนภาพลงบนผนังอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ศิลปินแต่ละคนจะถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะ
คือจุดประสงค์ที่เรามาโชว์งานนี้คือต้องการให้คนเห็นเทคนิคโดยใกล้แล้วชัดเจนคือใกล้ๆไม่ปกติถ้าเราแสดงงานหรือเราทำงานจากที่บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนก็จะไม่เห็นกระบวนการตรงนั้น แต่พอมาทำที่นี่คนสามารถเห็นรายละเอียดของมันได้ชัดเจน
ว่าเราใช้เทคนิคไหนเราใช้อุปกรณ์อะไรที่วาดลงไปคือแบบว่าเราจะได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดใกล้ชิดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก็จะเห็นภาพตั้งแต่การขึ้นโครงจากกำแพงขาวๆ
อืมค่ะ
ขึ้นล่างขึ้นมาแล้วก็เป็นรูปเป็นสีว่าเป็นสีจนเต็ม
อืมค่ะ
มันเป็นยังไง ถ้าเกิดคนตามดูทุกวันเนี่ย ก็จะได้ความรู้หรือก็ได้เห็นบรรยากาศตรงนั้น
นับว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวย่างในการบุกเบิกช่องทางการถ่ายทอดงานศิลปะบนพื้นที่สาธารณะ เพื่อให้เกิดความนิยมในสังคมบ้านเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
เฮ้ยมีความหมายอย่างที่พี่ไม่เคยเห็นนะแล้วก็สวยงามดี
กะทิบอกแล้วไงคะพี่ชายเดียวและสำหรับใครนะคะที่มีไอเดียดีๆ
อืม
หรือว่ามีผลงานทางด้านศิลปะที่อยากจะเอามาอวดกัน หรือมีคำติชมรายการค่ะ ก็สามารถส่งมาได้เลยตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้ค่ะ
ผลงานของใครนะครับที่ได้รับเลือกนำมาออกอากาศนะครับก็จะได้ของที่ระลึกจากทางรายการเราไปด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่มาฝากกันอีกเช่นเคย
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
พบกับเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 16นาฬิกา50 นาทีเป็นต้นไป วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บางคนเวลาแบบไม่เคยทำงานศิลปะ หรือไม่เคยให้ความสนใจเกี่ยวกับทางด้านศิลปะอะไรเงี้ยครับเขาอาจจะยังไม่รู้ว่ามีคนทำงานศิลปะในประเทศเราหรือในโลกของเราอีก มากมายขนาดไหนรายการนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ได้เห็นตรงนี้ครับทำให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นถึงกระบวนการสร้างงานศิลปะ